ช่วงนี้คุณเบื่อไหม เดี๋ยวผมมีอะไรให้คุณดู
สวัสดีครับ ผมชื่อวูดดี้ นึกย้อนอดีตไปเมื่อ สามสิบ ปี ผมยังเป็นเด็กไร้เทคโนโลยี กินมาม่าเป็นขนมและลูกอมทอฟฟี่ พอกินเสร็จแล้วก็ไม่ค่อยแปรงฟัน
ยาสีฟันเขาก็มีทำไมพี่ไม่ใช้มัน
รู้ไหมเปาบุ้นจิ้นคือผงซักฟอก
เรียกสั้นๆว่าเปาเดี๋ยวนี้เขาตัดออก
ศิษย์น้องเริ่มเข้าใจดื่มน้ำสาบานกันซักจอก
ขอบคุณครับพี
เอาเลยดีๆเดี๋ยวน้ำกระชอก
่
จะหาของกินหรือว่าหาของใช้
Saha Group Online เขาก็มีให้เลือกสรร
ตอนวัยประถมมันมีแต่ร้านของชำ ขึ้นมัธยมเริ่มมีห้างชั้นนำ อุดมศึกษาเปิดแคตตาล็อกจนมืดค่ำ
ผมใช้โทรศัพท์ เอฟ ของตั้งแต่ไม่มีงานทำแล้วตอนนี้มันมีโรคติดต่อฉีดแอลกอฮอล์สักนิดมันช่วยชีวิตพี่ได้
ต้องเว้นระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัย
อ้าวแล้วทำไมอะพี่ไม่ใส่ยืนคุยกันอยู่ตั้งนานเออ
ของกินของใช้มากมาย พบกันได้ที่ Saha Group Online ไม่ต้องสนใจตำนาน